อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มไทยภักดีนำโดยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะคะเดินทางไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันเพื่อยื่นคำร้องต่อศาลกรณีที่มีความเคลื่อนไหวให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และตั้งสสรนะคะทางกลุ่มเองเขาก็บอกว่าเป็นการล้มล้างการปกครองค่ะนายแพทย์วรงค์บอกว่าใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า เข้าร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญเนื่องจากมองว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก กับการแก้ไขใหม่ให้ง่ายขึ้นไม่มีการกำหนดสัดส่วนสวและสสฝ่ายค้านตอนลงมติอันนี้ก็เป็นเนื้อหานะคะซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเข้าข่ายของการล้มล้างการปกครองนะคะก็ไปฟังเสียงเพิ่มเติมกันเลยค่ะ
เนื่องจากได้มีผู้ที่กระทำการ สอบข้อที่หนึ่ง สั่งการให้ประธานรัฐสภาในฐานะจำเลย ในฐานะผู้ถูกร้องที่หนึ่ง สั่งระงับการบรรจุระเบียบวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสองและวาระสาม ข้อที่สองขอให้ผู้ผู้ถูกร้อง คือแบ่งเป็นอีกเป็นสองชุดคือคือชุดของร่างสสฝ่ายค้านและร่างของสสฝ่ายรัฐบาลถอนระเบียบวาระออกจากที่ประชุมรัฐสภา และข้อที่สามคือขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนมติในชั้นรับหลักการ ที่ลงมติเมื่อวันที่สิบแปด พฤศจิกายนหกสาม ในขั้นตอนรับหลักการทั้งสองฉบับ นี่คือข้อเรียกร้องทั้งสามข้อครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ